ตอนนี้ทดสอบระบบการทำงานของปั๊มนะครับ มาดูข้างในกันครับ ตรงนี้ต่อจากท่อเมน เชื่อมประทาน 8 นิ้วนะ นี่ส่วนทางดูด ระยะทางอยู่ที่ประมาณ 5 เมตร ถึงปั๊มนะครับ ระดับอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ปั๊มหอยโข่งขนาด 5.5 แรง ติดตั้งแล้วเสร็จ
ไอ้ฮะร้านที่ตัวนั้นผมเล่นเห็น
สีแดงนี้เป็น pressure switch ไว้ตัด เมื่อน้ำทางดูดแห้งนะครับ น้ำทางดูดแห้ง ตัวนี้เป็น pressure แรงดันนะครับ เมื่อน้ำเต็ม ใช้ระบบแรงดันตัดท่อ pressure gauge ตอนนี้น้ำอยู่ที่3 บาร์ครึ่ง ตัวนี้ถังไดอะเฟรมนะครับ ไว้ควบคุมแรงดัน ตรวจสอบ ระบบกราว ดูน้ำแรงดันในเส้นท่อทางดูด
จมยัง เดี๋ยวตามมันปนี้คือ
อ๋อว่าตัวไหนทำงานอยู่น่ะ
จ่ายครับ
พี่ก็อธิบายเริ่มต้นก่อนเลยว่า
นี่คือไฟมาโชว์อยู่เลย
ครับ
นี่ไฟมารออยู่เลย ถึงแต่เดี๋ยวอันนี้เปิดไม่ได้อยู่ทางนู้นตัวต่ออยู่
อืม
ถึงแต่ว่าเราทำปั๊บก็มันปั๊มนึ่งทำไฟนี้จะโชว์
ครับ
แต่ว่ามันมอเตอร์มีปัญหาไฟแดงนี่จะโชว์
อ๋อถ้ามันมีปัญหาตัวแดง
ครับ
แต่ว่าเบื้องต้นต้องมาตัวนี้ก่อนเลยไอ auto กับ manual นี่
แต่เมื่อว่า แต่เมื่อมองแต่เมื่อว่ามอเตอร์กลุ่มเสียเริ่มเนี่ยมันจะตัวนี้โชว์
ตัวที่แดง
ครับ
แต่ตัวที่เรื่องนี่คือยุตมันอยู่
ตัวที่เรื่องคือไฟโชว์ปกติไฟ
อืม
ช่องรอยยีมา
ทีนี้ไอ้ตัวนี้ติดตั้งระบบจะรับทำงานนี่คือ จุดทาน้ำเต็มตัวตัดนู่นใช่ไหม
ใช่ครับ
พอลั่นไม้ก็อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวนึงทำ จังเอาเลย
กี่นาทีตั้งหนึ่ง
20
20 วิ เอาแรกอีกที่นะ ปริมาณน้ำ ครึ่งท่อแค่ครึ่งท่อจู้ ใช่ไหม
25 วิไป
ไม่เปลือจะเลี้ยงมาแต่เดียว ปริมาณน้ำที่ออก ครึ่งท่อ ใช้เวลาประมาณ20 วินาทีเดี๋ยวจะได้นำไปคำนวณ โอเคประมาณ20ถึงกี่มา ท่อน้ำเข้านะครับท่อน้ำเข้า จะเข้าด้านบน นะครับ ท่อน้ำเข้านะครับ จะเข้าด้านบน แล้วก็ท่อน้ำจ่าย ตัวนี้คือท่อน้ำจ่าย ใส่ ผ่อนวาล์วไว้ เพื่อจะมาเติมในถัง2กระบอก ประมาณ5 ขีดนะครับ ก็มีวาล์ว1ตัว ปิดไว้ นี่ท่อจ่ายของชาวบ้าน
เฮ้ฟังเข้ามา เดี๋ยวมานะฟังเข้ามาเดี๋ยวนะที่ทุกคน
น้ำเต็มท่อนะครับ เอาไหม น้ำเต็มท่ออยู่นะพี่จู ให้ใหญ่ๆใหญ่นั่น
20ไปก่อน
โอเค เอาอีกรอบหนึ่งถึงกับพอ